แม่แม่มุกต้มขาหมูค่ะ ต้มยำขาหมูค่ะมื้อนี้ เปื่อยดีบ่ค่ะเห็นบ่จ้าอร่อยอร่อยดูสีสันสิคะ เบิ่งสีสันเด้อค่ะ เปื่อยค่ะ เปื่อยดีดี ตุ๋นไฟอ่อนๆเนาะค่ะเนาะใส่เห็ดนำค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ จะออกเปรี้ยวหอมพริกเผา หอมพริกเผามากเลยค่ะ เห็นบ่คะขาหมูขาจิค่ะนี่เห็นบ่ขากิค่ะต้มเปื่อยๆเนาะค่ะเนาะตุ๋นเปื่อยๆอร่อยค่ะข้าวสวยร้อนๆจักจานเนาะค่ะเนาะสดร้อนๆความอายออกเห็นบ่คะอายออกแล้วค่ะ อายฮวนๆๆๆๆๆออกค่ะ อร่อยจริงๆค่ะต้มกินกับหมู่นี่ล่ะค่ะหมู่ร่วมงานค่ะ เปื่อยๆต้มเปื่อยๆหนัง หนังหมูขาหมูค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆสักจานนะคะ มาค่ะ มากินข้าวเช้าค่ะ ข้าวเช้าดูสีสันอร่อยอร่อยค่ะ สีสันค่ะ หอมค่ะ หอมจริงๆค่ะ หอมหอม หอมมากเลยค่ะ มาค่ะมาข้าวสวยร้อนๆค่ะ กิน กินแล้วก็จะสู้กับงานต่อนะคะเนาะ มารับจ้างเพิ่นก็ต้องสู้กับงานก่อต่อค่ะ มาจ้ะมา เพื่อนๆมากินข้าวนำกันค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อย เปรี้ยว ออกเปรี้ยวนิดนึงบ่มักปิส้มแรงเนาะค่ะเนาะ ออกเปรี้ยวๆส้มๆจักหน่อย หวานๆนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบค่ะ เห็นบ่จ้า เท่านี้ล่ะจ้ะ